33 ครับ ให้ pedigree มานะครับ แล้วก็ถามว่าสมาชิกในครอบครัวครับ คนนี้นะครับ คนนี้นะ ถ้ามีการไปแต่งงานครับ กับคนที่เป็น heterozygous ครับ คนที่เป็น heterozygous นะครับ ถามว่ามีโอกาสที่ลูกเนี่ยจะผิดปกติเป็นเท่าใด K ครับ อย่างแรกครับ เวลาให้pedigree มาเนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่าการถ่ายทอดเป็นการถ่ายทอดโรคลักษณะแบบไหนครับ ดูเขาว่าเป็น X link recessive X link dominant autosomal dominant หรือว่า autosomal recessive นะครับ เราลองมาเช็คดูครับว่าอันนี้เนี่ยสามารถเป็นการถ่ายทอดผ่านทาง X link recessive ได้หรือเปล่านะครับ เวลาดู X link recessive ครับพยายามเน้นดูนะครับในส่วนของเพศชายครับ เพราะว่าเพศชายเนี่ยครับถ้าเป็น X link recessive นะ มีตัวที่เป็นอัลลีลก่อโรคแค่ตัวเดียวก็สามารถเป็นโรคได้เลยใช่ไหมเพราะว่าผู้ชายเนี่ยครับโครโมโซมเพศเนี่ยเป็น X อยู่กับ Y นะ อย่างนี้ครับ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นโรคครับ แสดงว่านี้เราบอกจีโนไทป์ได้ชัดเจนครับก็คือจะมี X ครับโครโมโซม X นะที่มีอัลลีลที่ไม่ได้ก่อโรคครับเป็นอัลลีลเด่นอยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็อยู่กับโครโมโซม Y ครับ อันนี้สามารถบอกจีโนไทป์ได้ชัดเจนครับ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นอัลลีลด้อยที่ก่อโรคนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันต้องบอกเลยนะครับว่าผู้ชายเป็นโรคนะ แต่นี้ผู้ชายไม่เป็นโรคแสดงว่าผู้ชายมีอัลลีลเด่นนะครับ ไม่ใช่อัลลีลด้อยนะโอเคนะครับ อันนี้สามารถบอกของผู้ชายได้ชัดเจนครับ แต่ว่าของผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของพาหะก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าพาหะเนี่ยจะไม่แสดงอาการออกมานะโอเคนะครับ ตรงนี้บอกได้ครับว่าผู้ชายเป็นอัลลีลเด่นครับ ในเมื่อผู้ชายเนี่ยครับเป็นอัลลีลเด่นเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมครับที่ 2 คนนี้แต่งงานกันครับ แล้วจะทำให้มีลูกสาวที่เป็นโรคได้ครับ มีโอกาสไหม ลูกสาวจะเป็นโรคได้เนี่ยก็ต้องมีอัลลีลด้อยทั้ง 2 ตัวจริงไหมต้องเป็นอัลลีลด้อยทั้ง 2 ตัวนะครับ ถึงจะสามารถเป็นโรคได้นะ แต่กรณีนี้ครับต่อให้ได้รับอัลลีลด้อยเนี่ยมาจากแม่คนนี้ก็ตาม แต่ไม่มีทางครับที่ได้รับอัลลีลด้อยมาจากพ่อนะ ดังนั้นอันนี้ถือว่าไม่น่าใช่การถ่ายทอดผ่านทาง X link recessive นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น X link recessive นะครับดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าพ่อเนี่ยปกตินะครับ ไม่มีทางครับที่ลูกสาวเนี่ยจะผิดปกติได้นะ เพราะลูกสาวจะผิดปกติได้ต้องมีอัลลีลด้อย 2 ตัวครับ แต่กรณีนี้ไม่มีทางได้รับอัลลีลด้อยมาจากพ่อครับ ตรงนี้ก็เลยถือว่าไม่น่าใช่ X link recessive นะครับโอเคนะครับ ให้หลักการดูไว้นะ เวลาดูพวก X link recessive นะครับ ดูที่พ่อครับ ถ้าเกิดว่าพ่อเนี่ยปกตินะครับ ถ้าพ่อปกตินะ ไม่มีทางครับที่ลูกสาวเนี่ยจะผิดปกติได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าตัด X link recessive ออกไปได้เลยนะ แล้วก็ไม่มีทางครับที่เป็น X link dominant ได้ครับ เพราะว่าถ้าเป็น X link dominant เนี่ยครับ ขอแค่มีอัลลีลก่อโรคเนี่ยครับแค่ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถเป็นโรคได้แล้วใช่ไหมแต่กรณีนี้ทั้งแม่แล้วก็พ่อเนี่ยครับไม่เป็นโรคก็แสดงว่าทั้งสองคนไม่มีอัลลีลก่อโรคเลยนะครับ ในเมื่อสองคนไม่มีอัลลีลก่อโรคก็ไม่มีทางครับที่จะให้กำเนิดลูกที่เป็นโรคได้ครับโอเคไหม X link dominant เนี่ยครับดูง่ายๆครับพ่อแม่ปกติไม่มีทางที่ลูกเนี่ยจะผิดปกติได้นะครับ แต่ถ้าเป็น X link recessive ครับถ้าพ่อปกติไม่มีทางครับที่ลูกสาวจะผิดปกติได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าแย้งกันชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น X link recessive หรือว่า X link dominant นะ ตัดนะครับกรณีของ X link ออกไปครับ คราวนี้มาดูที่ autosomal ครับ autosomal เนี่ยครับก็คือเป็นลักษณะนะครับที่อัลลีนของมันอยู่บนออโตโซมนะครับ ไม่ใช่โครโมโซมเพศนะ มี 2 อย่างใช่ไหมครับ autosomal dominant กับ autosomal recessive ครับ อันนี้ขอลองเช็คจาก autosomal dominant ก่อนนะครับ autosomal dominant เนี่ยครับก็คือถ้ามีอัลลีนก่อโรคครับแค่อัลลีนเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้เป็นโรคได้นะครับ เพราะว่า dominant ก็คืออัลลีนเด่นนะโอเคนะครับ อย่างนี้ครับในเมื่อ 2 คนนี้เนี่ยครับพ่อแม่ไม่ได้เป็นโรคเนี่ยแสดงว่าพ่อแม่เป็น recessive ทั้งคู่ครับ อันนี้นะครับขอเช็คผ่าน autosomal dominant ก่อนนะครับ จะได้ตัดง่ายๆนะ อันนี้ครับเป็น recessive ทั้งคู่ไม่มีอัลลีนเด่นเลย ดังนั้นไม่มีทางนะครับที่สามารถให้กำเนิดลูกที่มีอัลลีนเด่นออกมาได้ครับ อันนี้ก็ตัดออกไปนะครับ กรณีของ autosomal dominant นะโอเคนะครับจะคล้ายกันนะครับทั้ง autosomal dominant แล้วก็ X-linked dominant ครับ ในเมื่อพ่อแม่ปกติเนี่ยไม่มีทางครับที่สามารถกำเนิดลูกที่ผิดปกติออกมาได้ครับ เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีอัลลีนก่อโรคนะครับ ทั้งคู่เลยนะ ดังนั้นลูกเนี่ยก็ไม่ควรจะพบอัลลีนก่อโรคได้ครับโอเคนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยครับ pedigree เนี่ยมักจะไม่เอาพวก autosomal dominant หรือว่า X-linked dominant มาถามนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเช็คไม่ยากครับ พ่อแม่ปกติไม่มีทางครับที่ลูกจะผิดปกติได้นะ อันนี้คือกรณีของพวก dominant นะครับโอเคนะ เราก็ลองมาเช็คดูครับว่าเป็น autosomal recessive ได้ยังไงครับ กรณีนะครับที่เป็น autosomal recessive เนี่ย อันนี้เป็นไปได้ครับถ้าเกิดว่าพ่อแม่ปกติ แล้วลูกออกมาผิดปกติ อันนี้ถือว่าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยเป็น heterozygous ทั้งคู่ครับ ถ้าพ่อแม่นะครับเป็น heterozygous ทั้งคู่เนี่ย มีโอกาสครับที่จะทำให้ลูกเนี่ยครับมีลักษณะของ recessive ได้ครับ ลูกเป็น recessive ก็คือลูกสามารถแสดงอาการของโรคหรือว่าแสดงอาการผิดปกติออกมาได้ครับ อันนี้นะครับคือลักษณะของการถ่ายทอดนะครับผ่านทาง autosomal recessive นะ ถ้าเป็น recessive เนี่ยก็คือจะแสดงอาการของโรคออกมาได้ พ่อแม่เป็น heterozygous สามารถให้กำเนิดลูกที่เป็น recessive ได้ครับ อันนี้ก็เลยสามารถเห็นลูกที่เป็นโรคได้จากพ่อแม่ที่ปกตินะ ซึ่งจะต่างจาก X-linked recessive นะครับ X-linked recessive เนี่ยอย่างที่บอกไปครับถ้าเกิดว่าพ่อปกติไม่มีทางที่ลูกสาวจะผิดปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น autosomal recessive เนี่ยคราวนี้โครโมโซมเพศไม่ได้เกี่ยวข้องครับ ในเมื่อพ่อกับแม่เนี่ยครับเป็น heterozygous เนี่ยก็ย่อมมีโอกาสนะครับที่สามารถทำให้ลูกเป็น recessive ได้ครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เลยสามารถพบเห็นได้ครับกรณีที่ฟีโนไทป์ของพ่อแม่เนี่ยปกติ แต่ลูกออกมาเป็นฟีโนไทป์ที่ผิดปกตินะโอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูรุ่นถัดไปครับ รุ่นถัดไปครับเป็นการแต่งงานใช่ไหมครับ ระหว่างคนนี้นะครับกับคนนี้นะ จากตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าพ่อแม่เนี่ยครับฟีโนไทป์ที่แสดงออกมาเนี่ยก็ปกติครับเหมือนกับรุ่นแรกเลยเห็นไหมพ่อแม่ฟีโนไทป์ปกติ แต่ว่ามาดูที่ลูกครับปรากฏว่าลูกเนี่ยก็มีฟีโนไทป์ที่ผิดปกติเช่นกันครับ อันนี้ก็สามารถบ่งบอกได้นะครับว่าทั้งพ่อและแม่เนี่ยเป็น heterozygous ทั้งคู่ครับ อันนี้บอกได้เลยนะครับพ่อแม่เป็น heterozygous ทั้งคู่นะ เพราะว่าพ่อแม่เป็น heterozygous เนี่ยถึงสามารถนะครับให้กำเนิดลูกที่เป็น recessive ออกมาได้ครับโอเคนะครับในกรณีที่พ่อแม่เนี่ยฟีโนไทป์ปกติทั้งคู่นะแล้วให้กำเนิดลูกที่ผิดปกติออกมาได้เนี่ยอันนี้แสดงว่าพ่อแม่ต้องเป็น heterozygous ทั้งคู่ครับ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามเขาคือสำหรับคนนี้ครับรุ่น 3 คนที่ 4 นะครับคนนี้นะ ไปแต่งงานครับกับคนที่เป็น heterozygous ครับบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าแต่งงานกับคนที่เป็น heterozygous นะ ถามว่ามีโอกาสครับที่ลูกจะผิดปกติเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ เรามาวิเคราะห์ครับ รุ่น 3 คนที่ 4 คนนี้ครับ มีจีโนไทป์เป็นแบบไหนได้บ้างครับ ในเมื่อพ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็น heterozygous นะครับ แล้วตัวเขาฟีโนไทป์แสดงออกมาเป็นแบบปกติครับ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ 2 อย่างครับ ก็คือเป็น homozygous dominant ครับ ได้ A ใหญ่ A ใหญ่ใช่ไหมหรือไม่ก็จะเป็น heterozygous ก็ได้ครับโอเคนะครับสองตัวนี้เนี่ยให้ฟีโนไทป์ออกมาเป็นปกติทั้งคู่ครับ แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าโอกาสที่ลูกจะผิดปกตินะครับ ถามว่ากรณีครับถ้าเกิดว่าคนคนนี้เนี่ยรุ่น 3 คนที่ 4 คนนี้ครับเป็น homozygous มีโอกาสไหมครับที่เขาจะให้กำเนิดลูกที่ผิดปกติได้ครับ ลองดูครับถ้าเกิดว่าเป็น homozygous นะครับเป็น homozygous นะ A ใหญ่ A ใหญ่ครับ cross กับ heterozygous ถามว่ามีโอกาสได้ recessive ไหมครับ จะผิดปกติได้เนี่ยต้องเป็น recessive ใช่ไหมมีโอกาสเป็น recessive ไหมครับ ไม่มีนะครับ เต็มที่ก็เป็นแค่ heterozygous จริงไหมเป็นเต็มที่ได้แค่นี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นกรณีของ homozygous เนี่ยไม่มีทางครับที่จะให้กำเนิดลูกที่ผิดปกติได้ เราก็ตัดเคสนี้ออกไปเลยครับโอเคนะ อันนี้ถือว่าไม่มีโอกาสครับ ดังนั้นน่าจะเป็น heterozygous เท่านั้นครับถึงสามารถให้กำเนิดลูกที่ผิดปกติได้โอเคนะครับ ก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็กครับ เหมือนกับ2รุ่นก่อนหน้าครับเห็นไหมซึ่งกรณีครับที่จะเป็นโรคได้เนี่ยก็ต้องเป็น recessive ครับ heterozygous cross กับ heterozygous ครับ โอกาสได้ recessive เป็นเท่าไหร่ครับ โอกาสได้ recessive เนี่ยก็คือ1ส่วน4จริงไหมอันนี้ก็ cross ปกติทั่วไปนะครับ โอกาสที่ hetero cross กับ hetero เนี่ยแล้วได้ recessive ครับมันก็คือ1ส่วน4ครับ อันนี้ก็สามารถเป็นคำตอบได้เลยครับโอเคนะครับ วิเคราะห์ไม่ยากนะ ข้อนี้เนี่ยพยายามอธิบายเห็นภาพรวมการวิเคราะห์แนวโจทย์ประเภท pedigree เฉยๆนะครับ แต่จริงแล้วข้อนี้มีหลักการวิเคราะห์ที่ไม่ซับซ้อนมากครับ ในเมื่อเราสามารถมองออกครับว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็น heterozygous เท่านั้นถึงสามารถทำให้ลูกเป็นโรคได้นะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยครับว่า hetero cross กับ hetero เนี่ยโอกาสได้ recessive เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นคำตอบได้เลยนะโอเคนะครับ ก็ลองไปทบทวนกันดูนะครับ หลักการวิเคราะห์แนวโจทย์ประเภท pedigree นะ34ครับ ให้ karyotype มานะครับ ตรง karyotype เนี่ยตัวเลขมันจะดูยากหน่อยนะ แต่ว่ามันก็เรียงตามปกติครับ คือเรียงนะครับ ตรงนี้เนี่ย1 2ครับ 3 4 ไล่ไปเรื่อยนะครับ 5 ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา 6 ตรงนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยครับ จนถึงคู่ที่ 22 ครับ คู่ 22 นะ คนเราครับมีโครโมโซมเนี่ยทั้งหมด 23 คู่นะครับ ไอ้คู่สุดท้ายนะครับ คู่ 23 ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของโครโมโซมเพศครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเพศหญิงนะครับ ก็จะเป็นโครโมโซม X 2 แท่งครับ อันนี้คือโครโมโซม X ครับ คนคนนี้มีโครโมโซม X นะครับ 2 แท่งนะ อันนี้แท่งหนึ่งอันนี้แท่งหนึ่งครับ ก็จะเขียนได้เป็น X กับ X อย่างนี้ครับ แสดงว่าเป็นเพศหญิงนะครับ คนคนนี้เป็นเพศหญิงนะ ถ้าเป็นเพศชายเนี่ย มันจะไม่มี X ไปแท่งหนึ่งครับ แล้วก็จะมี Y ออกมาแท่งหนึ่งซึ่ง Y เนี่ยจะเล็กกว่าโครโมโซม X นะ เป็นแบบนี้นะครับ จะเรียงได้แบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเพศชายนะ แต่คนคนนี้มีโครโมโซม X 2 แท่ง ไม่มีโครโมโซม Y ก็แสดงว่าเป็นเพศหญิงครับ เพศหญิงปกตินะครับ อันนี้ถือว่าโครโมโซมเพศไม่ได้มีความผิดปกติอะไรนะครับ มีได้ 2 แบบครับก็คือ ไม่เป็น XX แบบนี้ก็เป็น XY ครับโอเคไหม ทีนี้เรามาดูครับ กรณีถ้าเกิดว่าเป็นเพศชายเนี่ย เป็นเพศชายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม X แท่งหนึ่ง Y แท่งหนึ่งนะ แต่คนนี้เป็นเพศหญิงครับ จะไม่มี Y จะมีเป็น X 2 แท่ง แต่ว่าข้อนี้ครับเขาให้เราดูก่อนครับว่า ตัวของคาริโอไทป์ตรงนี้เนี่ย มันมีอะไรผิดปกติครับ จะได้สามารถบอกได้ครับว่าเป็นโรคอะไร สังเกตดูนะครับ อันที่เอามาให้เนี่ยครับ ด้านขวาเนี่ย มันคือของคนที่ปกตินะครับ เป็นเพศชายที่ปกตินะ เราลองเปรียบเทียบกันดูครับ ส่วนโครโมโซมเพศถือว่าไม่ผิดปกตินะครับ เพราะเขาต่างเพศกันนะ คนนี้เพศหญิง คนนี้เพศชายเฉยๆนะครับ ถือว่าปกติทั้งคู่นะ เรามาดูครับส่วนที่เป็นออโตโซมครับ ออโตโซมเนี่ยสังเกตดูว่าโดยปกติมันจะอยู่เป็นคู่นะครับ เป็นคู่โฮโมโลกัสกัน แต่ว่าอันที่โจทย์ให้มาครับ ลองดูครับว่าอันไหนเนี่ยมันอยู่แบบผิดปกติครับ คู่ไหนที่ผิดปกติครับ ลองไล่ดูครับ จะเห็นว่า คู่ที่ 13 ครับ ส่วนที่จะเป็นคู่ที่ 13 เนี่ยมันผิดปกติครับ อันอื่นเนี่ยครับเขาอยู่เป็นคู่กัน แต่นี้อยู่มา 3 แท่งเลยครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน 3 แท่ง อันนี้ไม่เรียกว่าอยู่เป็นคู่นะครับ จะเรียกว่าเป็นแบบไตรโซมีครับ ไตรแปลว่า 3 นะครับ แสดงว่าอยู่ด้วยกัน 3 แท่งครับในกลุ่ม ไตรโซมีเป็นความผิดปกติครับ และสามารถก่อให้เกิดโรคได้ ต้องเช็คดูครับว่าเป็นไตรโซมีเนี่ยของคู่ที่เท่าไหร่ครับ อย่างนี้เป็นไตรโซมีคู่ที่ 13 ครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับของพาทัวซินโดรมครับ จะเป็นโรคพาทัวซินโดรมนะสำหรับไตรโซมี 13 ครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับว่าโรคแต่ละโรคเนี่ยมันเป็นไตรโซมีคู่ไหนบ้างนะครับ ถ้า 13 ก็เป็นพาทัวซินโดรม ข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 ได้เลยครับ โอเคนะครับ อาศัยการสังเกตนะครับคาริโอไทป์แล้วก็จำดูครับว่าคู่ที่ผิดปกติเนี่ยเป็นคู่ไหนแล้วมันจะเป็นโรคอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเอ็ดเวิร์ดซินโดรมครับ ตัวนี้เอ็ดเวิร์ดซินโดรมนะครับ จะเป็นไตรโซมี 18 ครับ ไตรโซมี 18 เป็นเอ็ดเวิร์ดซินโดรมนะ หมายความว่าไอ้ส่วนที่ควรจะเป็นคู่ 18 เนี่ยครับ ตรงนี้ครับคู่ 18 นะ ไอ้คู่ 18 เนี่ย ถ้าตรงนี้มี 3 แท่งครับ ก็จะกลายเป็นเอ็ดเวิร์ดซินโดรมครับ ส่วนดาวน์ซินโดรมครับ ดาวน์ซินโดรมอันนี้หลายคนน่าจะจำได้ครับ ก็คือไตรโซมี 21 ครับ 21 เกินมา 1 แท่งนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้นะ ถ้าคู่นี้เกินมาแท่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไตรโซมี 21 ครับ เป็นดาวน์ซินโดรมโอเคนะครับ ลักษณะของเอ็ดเวิร์ดซินโดรม ดาวน์ซินโดรม แล้วก็พาโทซินโดรมเนี่ย เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับ จากการเป็นไตรโซมีของออโตโซมครับ ซึ่งจะเป็นคู่ไหนเนี่ยก็ต้องจำเอานะครับเอ็ดเวิร์ด18 พาโท13 แล้วก็ดาวนะครับ 21 นะ แล้วข้อนี้มีอีก2 choice ครับก็คือไคเฟลเตอร์ซินโดรมครับกับเทอร์เนอร์ซินโดรมอันนี้จะเกี่ยวข้องกับโครโมโซมเพศนะครับ ทั้งไคเฟลเตอร์แล้วก็เทอร์เนอร์นะไคเฟลเตอร์พบได้ครับในเพศชายครับ ไคเฟลเตอร์พบได้ในเพศชายนะครับ แสดงว่าคนที่เป็นโรคเนี่ยอย่างน้อยๆครับต้องมีโครโมโซม Y ครับ แต่ปัญหาของไคเฟลเตอร์ครับก็คือเขามีโครโมโซม Y แต่ว่าโครโมโซม X เนี่ยเขามีถึง 2 แท่งครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ มีโครโมโซม X นะครับถึง 2 แท่งเลยครับ เกินมาแท่งหนึ่งนะ จากผู้ชายปกติเนี่ยก็จะมี X แท่งหนึ่ง Y แท่งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าไคเฟลเตอร์ครับก็คือมี X 2 แท่งแล้วก็มี Y ออกมาครับ ก็ยังเป็นเพศชายอยู่ครับ แต่ว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับจากการที่มี X ครับโครโมโซม X เนี่ยซึ่งเป็นโครโมโซมเพศนะครับเกินมา 1 แท่งครับ อันนี้จะเป็นโรคของไคเฟลเตอร์ซินโดรมนะครับจำไว้นะโครโมโซม X เกินมา 1 แท่งในเพศชาย อันนี้จะเป็นไคเฟลเตอร์ซินโดรมส่วนในเทอร์เนอร์ซินโดรมครับอันนี้พบได้ในเพศหญิงครับ ลักษณะเนี่ยครับพบได้ในเพศหญิงแสดงว่าจะไม่มีโครโมโซม Y ครับโอเคไหมไม่มีโครโมโซม Y นะครับ แต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นครับก็คือโครโมโซม X นะครับที่ควรจะมี 2 แท่งเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีแค่แท่งเดียวครับมีแค่แท่งเดียวนะแบบนี้ครับ ก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับถึงมีโครโมโซม X ที่เป็นโครโมโซมเพศเนี่ยแค่แท่งเดียว แต่ว่าจะเป็นโรคครับที่เรียกว่าโรคเทอร์เนอร์ซินโดรมครับจะเป็นนะครับในกรณีที่เพศหญิงเนี่ยมีโครโมโซม X แค่แท่งเดียวนะครับ อันนี้นะครับจะมีโครโมโซม X แค่แท่งเดียวนะ ถ้าเขียนนะครับจะเป็น X แล้วก็ศูนย์แบบนี้ครับ อันนี้ครับเป็นลักษณะของ Turner Syndrome ครับ เป็นเพศหญิงที่มีโครโมโซม X แค่แท่งเดียวนะครับ จากคนตรงข้ามกับไคเฟลเตอร์นะครับ ไคเฟลเตอร์เนี่ยเป็นเพศชายที่โครโมโซม X เกินมา 1 แท่ง แต่ว่าเทอร์เนอร์เนี่ยครับเป็นเพศหญิงที่โครโมโซม X หายไป 1 แท่งครับโอเคไหม ทั้งหมดนี้ครับสามารถเกิดได้จากการ non disjunction ระหว่างที่มีการแบ่งเซลล์ไมโอซิสนะครับ ตรงนี้ก็จำไว้นะครับ เป็นผลครับทำให้จำนวนโครโมโซมเนี่ยผิดปกติไปได้นะ โอเคครับข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ BioCover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel ชีวะพี่พี BioCover ก็ได้นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ตอนนี้เนี่ยคอร์สเรียนนะครับ พี่มีการอัปเดตใหม่นะครับ ให้ตรงกับหลักสูตรสสวท ปัจจุบันนะ ดังนั้นครับ น้องสามารถเลือกซื้อนะครับคอร์สเรียนของพี่เนี่ยตามระดับชั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีการเรียบเรียงนะครับบทต่างๆเนี่ยตามที่โรงเรียนพวกน้องสอนเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมแล้วก็ในส่วนของคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้เรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังสามารถใช้นะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสนาม 9 วิชาสามัญนะครับ PAT2 หรือว่าแม้แต่น้องนะครับที่สนใจจะสอบเข้าค่ายสอวนนะ ก็สามารถเรียนผ่านคอร์สนี้นะครับ เพื่อใช้ในการเตรียมตัวนะครับในสนามสอบหลักพวกนี้ได้นะ ตัวคอร์สก็ง่ายๆเลยครับ พี่แบ่งคอร์สนะครับเป็นชั้นม .4 ม .5 ม .6 แล้วก็ตะลุยข้อสอบนะครับ คอร์สเนื้อหาเนี่ยแบ่งเป็น 2 เล่มครับ เทอม1เทอม2 แล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับจะรวมเป็น 3 เล่มนะโอเคนะครับสำหรับคอร์สชุดนี้นะครับ นอกจากใช้ในการเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้ว ยังใช้เตรียมสอบเข้ามหาลัยได้นะครับ เพราะว่าพี่เรียบเรียงเนี่ยเนื้อหานะครับตามข้อสอบที่ออกเข้ามหาลัยนะครับโอเคไหมดังนั้นครับ น้องที่เตรียมตัวอยู่นะครับ สามารถใช้คอร์สนี้เนี่ยเรียนไปนะครับเพื่อ scope เนื้อหาชีววิทยาครับที่มันกระจัดกระจายแล้วก็เยอะเกินนะ ให้ scope ครับให้มันแคบลงแล้วก็ดูได้ครับว่าเราควรจะเน้นที่ประเด็นไหนนะครับ ตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาน้องๆได้ค่อนข้างมากนะครับ สามารถมีเวลาเนี่ยไปเรียนวิชาอื่นต่อได้อีกนะโอเคนะครับสำหรับชีวะนะครับ เรื่องการ scope ประเด็นเนี่ยให้แคบลงแล้วก็เน้นในจุดสำคัญนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ ภายในคอร์สนี้ครับพี่ได้มีการ scope แล้วก็สรุปเนื้อหาเรียบเรียงสิ่งต่างๆครับให้น้องทำความเข้าใจได้ง่ายๆไว้แล้วนะ ตัวเอกสารนะครับที่พี่จะส่งไปให้เนี่ยก็เป็นเอกสารนะครับที่เป็นภาพสีทุกหน้าครับแล้วก็การเรียบเรียงนะครับมีภาพประกอบต่างๆ สวยงามชัดเจน รวมไปถึงเรื่องของ mind map ด้วยนะครับ หลายๆบทครับเนื้อหาเนี่ยที่มันดูเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถเรียบเรียงได้ถูกครับว่าเนื้อหาประเด็นนี้เป็นส่วนย่อยของประเด็นไหนนะครับสำหรับคอร์สนี้ครับพี่เรียบเรียงเนี่ยเป็น mind map ให้เราดูเลยนะครับ เราสามารถเห็นภาพรวมของเนื้อหาได้ครับ แล้วค่อยๆไปเจาะประเด็นนะครับทีละส่วนทีละส่วนนะ ตรงนี้ช่วยเราเห็นภาพแล้วก็จำเนื้อหาต่างได้แม่นขึ้นนะครับโอเคนะ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ ในส่วนคอร์สตะลุยโจทย์ก็เช่นกันนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยพี่ก็จะมีการแทรกรูปเอาไว้นะครับ เพื่อเราสามารถจดเลคเชอร์ครับใกล้ๆกับข้อที่เป็นคำถามได้เลยนะครับ เวลาอ่านทวนเนี่ยก็จะสะดวกมากๆนะ ตัวคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นน้องๆนะครับที่มีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเข้าเรียนคอร์สนี้ได้สบายๆนะครับโอเคนะถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ระยะเวลาในการเรียนนะครับก็คือมีอายุ 3 ปีครับ แต่ว่าภายใน 3 ปีเนี่ยน้องสามารถเข้าดูนะครับ กี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับหรือว่าไม่มีการจำกัดชั่วโมงในการเข้าเรียนนะ เพียงแต่ว่ากำหนดระยะเวลาครับที่ 3 ปี ซึ่ง 3 ปีนี้ครับก็เพียงพอนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบครับตั้งแต่ม .4 ถึงม .6 นะ ที่สำคัญช่วงม .4 ถึงม .6 นี้ครับที่น้องสมัครคอร์สอยู่เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มด้วยนะครับ ดังนั้นน้องจะไม่มีการตกหล่นนะครับประเด็นข้อสอบต่างๆ ที่มีการออกมาใหม่เรื่อยๆนะโอเคนะครับในทุกๆคอร์สนะครับจะมีข้อสอบของมันอยู่ ซึ่งพี่จะคอยอัปเดตข้อสอบใหม่ๆเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะ ใครสนใจครับมาขอสมัครนะครับได้ทางแฟนเพจ BioCover ข้อมูลทุกอย่างในชีวะม.ปลายหรือว่า add มาที่ ID นะครับสมัครทางไลน์โดยตรงก็ได้นะ add มาที่ ID BioCover นะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคอร์สนะครับก็สามารถมาถามได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ